ส่งงานครับ Accord Gen เก้า สองจุดศูนย์ นะครับ คดีลูกค้าเก่านะฮะ ล้อเดิมท่อเดิมโรงงานนะครับ เคยจูนกันแล้วนะครับ วันนี้เข้ามาจัด โปรตั้งวาล์วนะฮะ ก็ เคยจูนแล้วตั้งวาล์วใหม่ก็จูนเก็บให้ฟรีนะครับ ไม่คิดเงินเพิ่มนะฮะ รถจูนแล้ว ทุกครั้งที่ตั้งวาล์วนะฮะ ควรจูนเก็บใหม่ตลอดนะฮะ หนึ่งคือความสึกหรอของรถนู่นนี่นั่น นะครับหลายๆอย่าง หรือตอนที่ ท่านไปจูนระยะระยะวาล์วมันไม่ได้ตามมาตรฐาน นะฮะ ก็จูนตามค่า อากาศตอนนั้นนะครับ ตามส่วนผสมตอนนั้นนะฮะ พอตั้งวาล์วใหม่นะครับ รถที่เคยจูนแล้วนะ ก็จะวิ่งแปลกๆนะครับ ควร กลับไปจูนเก็บทุกครั้งนะฮะ โอเค ก็ จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไอ Band นะฮะ ตัวตัดส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ อ่ะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ คันนี้มีระบบ แอล พี จี ด้วยนะครับ ก็ ตรวจสอบให้แล้วนะครับ เช็คให้แล้ว ก็ยังติดบางอยู่นะฮะ เป็นระบบ โอ บี ดี ด้วยนะครับ มา ไป อันนี้แก้ตัวสั่นก็ปลดลิ้นหลี่ให้ไปแล้วนะฮะ อันนี้เร่งหน่อยนะ เพราะว่ามีรถต่อหลายคันเลย ว้าว ว้าว เป็นไง อ่ะ ก็ ลองดูฮะสำหรับลูกค้าที่ใช้ Gen เก้า สองจุดศูนย์ นะครับ ลองดูนะครับว่ามีอะไรแตกต่าง บ้างนะฮะ ก็เคยจูนกับผมแล้วนะครับ ตั้งวาล์วใหม่ จูนเก็บฟรีนะครับ ไม่คิดเงินเพิ่มนะฮะ เหมือนที่อธิบายตอนต้นคลิปต้นคลิปนะฮะ แล้วก็ หน้าอู่ผมอยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ อยู่หน้าปากซอยนะฮะรั้วสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดรับบริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance ทั่วไปคลองเจ็ดผมไม่ได้รับนะครับ แล้วก็ จูนนอกสถานที่มีนะครับ ไปได้หมดนะครับ บวกค่าเดินทางนะครับ ไกลจัดๆเหนือสุดออกสุดใต้สุด รวมกันสามคันเลยครับ ผมไปแน่นอนนะฮะ แล้วก็ติดตามเราได้ทั้งสามช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P จู รีแมพ Honda ก็เจอเลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานฮะสำหรับ Accord Gen เก้า สองจุดศูนย์ นะครับ เคยจูนกันแล้วนะครับ มาจัดโปรตั้งวาล์วก็จูนเก็บให้ใหม่ฟรีนะครับ เดิมทุกอย่างนะฮะ มีระบบ แอล พี จี ด้วย ขอบคุณครับ